มาไล่หมูอีกแล้วทุกคน มาไล่หมูอีกแล้ว ไปพุ่นบ่ แต่มันโอ
สินายพรานลอยก็ยังบ่ทัน <laughs> มันไป
้ อะได้เวลา8 โมงแล้วบาดนี้ทุกคนเอ้ย ได้เวลาเฮาออกหากินแหละ เฮาสิไปไต่ตาก่อน เฮาสิขี่เรือนี่ลองเลาะตามแม่น้ำทุกคนเอ้ย เฮาสิไต่ตานะมันสัตว์ป่ามันลงมา เล่นมากินแถวหิมตะพังทุกคนเอ้ย ทำอิฐเฮาคิดว่าสิไปนางหาง แล้วเฮาเปลี่ยนแผนใหม่ ปาให้นายพรานมองไป เฮาสิลงเรืออีกเทื่อหนึ่งก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาลงเฮาพ้อแล้วเฮาบ่ได้ยิงมันทุกคน และมื้อนี้นี่เฮาสิ มาลงอีกเทื่อหนึ่ง มาแก้มือใหม่ทุกคนเลย ถ้าว่าเฮาสิพ้อมันนะ จักสิมานบ่มานก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนมีแต่ไปเบิ่งนำกันพู้นแหละ พันออกซะมันแหละมันทั่ว คือสอแท้ ตอนนี้เฮามาฮอดอันน่ะบ่อนสุดแหละทุกคนเอ้ย นี่บ่อนนี้มันสิเป็นแก่งนะ เรือเฮาบ่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วทุกคนเอ้ย นี่เฮามาฮอดบ่อนสุดแล้วเฮาสิจอดพักอยู่นี่ก่อน พักอยู่นี่ก่อนจักคราวหนึ่งนะหรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยเฮาจั่งสิ อันน่ะลองกลับคืนลองกลับเมือทับเฮาพู้นแหละทุกคนเอ้ย นี่เฮาสิดังไฟอันนั้นก่อน ดังไฟผิงก่อนมันหนาวทุกคนเลย นี่ มันหนาวแฮงนะ นี่ ถ้าว่าช่วงดึกๆนี่แฮงหนาวทุกคนเลย เออ ดึกเท่าใดนี่แฮงหนาวเขา เพราะว่าเฮาอยู่กับน้ำตลอดเด้ในตอนที่เฮาล่องเรือมานี่เฮายังบ่ทันพ้อหยังทุกคนเลย เพราะว่ามีคนมากวนแหละนะ คือเฮาพ้อหมู่คนนี่เขาเจ้าก็มานอนหากินคือกันอยู่ในบ่อนนั่นน่ะ บ่อนเฮาพันไม้นั่นแหละทุกคนบ่อนเฮาพันไม้ออกจากทางเรือเฮาสิไป คนน่ะเพิ่นนอนอยู่หั้นประมาณ2คนนี่แหละ แต่เพิ่นก็หากินอยู่หั้นแหละเขตแถวน่ะ เพราะว่าอันนั้นพื้นที่บริเวณที่บ่เฮียงอันน่ะ เลาะใต้ตานี่มันก็บ่ค่อยไกลปานใดทุกคนประมาณ3 กิโล แล้วเพิ่นก็คือสิเลาะเบิดแหละแถวทางเบื้องนี้ สัตว์มันก็บ่ได้ลงมาเบื้องนี้ทุกคนเพราะว่ามีคนกวนแหละ มีแต่เฮาก็มารอลุ้นพังนี้ทุกคนบัดนี้ แต่ว่าพังนี้นายพรานเฮาก็เพิ่นก็มานั่งหางคือกันได้ เพิ่นมานั่งหางคือกันเฮาสิพิงไผก่อนบัดนี้ พิงไผแล้วก็ สิเลาะกลับพู้นแหละ คืนเมื่อ หนาวเด้ทุกคนเลย แฮงดึกแฮงหนาว เฮานุ่งเสื้อสองชั้นพู้นมา เพราะเฮาอยู่กับน้ำตลอดเลยเด้ <coughs> แต่ว่าเฮาเลาะใต้ตานี่เฮาสิเลาะเป็นเวลาทุกคนเฮาเลาะตั้งแต่ช่วง8โมงหา11โมงนะ เพราะว่าช่วง8โมงหา11โมงนี่ มันสิเป็นช่วงของเดือนมืด และ11โมงต่อๆไปพู้นแหละจนฮอดแจ้งมันก็สิเป็นช่วงฤดูเดือนแจ้งนะ แล้วเฮาก็ สิหยุด ฮอด11โมงแล้วเฮาสิหยุด มีแต่เฮาสิเลาะเมือพู้น เลาะเมือก็น่าจะพอดีอันนั้นเลยนะ พอดี11โมงเลยเพื่อเมือฮอดทับนะ ค่อยพายเรือ เมือพู้นแหละทุกคน จีเขียดกิน นี่ เอานี่ เขียดก็ลายกระปูก็ลายได้ทุกคน นี่ เอามาจีกินเล่นนะ ยังหลับอยู่บ่ล่ะนอน <laughs> นอนบ่หลับดอก นี่ โอ้ยเกือบไหม มาทอมือ ยังไง
มีอยู่
นะ นี่ <laughs> มันอะไรเขียดก็ได้ แสบบ่แพ้ยังกับหมูป่านะทุกคนเลย บ่แพ้กับนั่งกรอบวงเว้นอยู่นี่ ถ้าว่าเฮาบ่มานเวลาเฮามาหากิน เฮาก็พอได้กินแต่เขียดนี่แหละ กับกระปู ปลาก็มีเฮาหาพันเอา ปิ้งแล้วบัดนี้ คัก แต่ว่าบ่ค่อยหิวดอก มาบ่มานสัตว์ใหญ่ก็ได้ มันมีเบิด เขียดกบปลากระปู พอได้กินทุกคนเนาะผักก็หลาย หาเก็บผัก
ว่าพักเมื่อเวเบิ่งพักในหมู่
ฮะ
เมื่อในเวเบิ่งพักอันนั้นนะ
ผักหยัง
พักน้ำ
ไอ้อุ้มมันบ่ กว้างมันลง
อืม
ตะกี้บักจนเหียนเนาะเนี่ยเนาะ
เออปีกายจนเหียน เอามาเลย บิด
แวเก็บเอาเขาเห็นหลายอยู่เนาะ บัดนี้ ไปต่อบัดนี้ทุกคน เอา ขึ้นเด้อ <laughs> ไป น้ำก็ใสใสทุกคน แนมเห็นหอดปลาเลย เอาสิเลาะเมื่อเลยบัดนี้ทุกคนเลย ได้บ่ได้ก็ฮู้ๆกันในเที่ยวนี้แหละ มานบ่มานก็ได้ สิเลาะกลับทับเฮาพอ ได้นายพราน
บ่พอหยังเลย
บ่พอยังบ่
บ่มีฮอดละหอกละหัด
บ่นึกว่าได้ยินเสียงกอกๆแกก
มีแต่หนูวายกันเลย
ๆบ่หนาวบ่
โอ้ยเย็นชุดยอด
มันหนาวมันเย็น
นายพรานเฮาเพิ่นไปนั่งหาเพิ่นก็มาเลย
มาวางยานี่
มาบางอย่างนี่บ่
เออ
เออ
แม่น
แห้งแล้วบ่นี่ของเฮา
พอดีแล้ว
คือสิแห้งเนาะ ตอนนี้เวลา 11 โมงตรงพอดีเลยทุกคนเลย พอดีเดือนแจ้งนะ พอดีเดือนขึ้นแล้วทีมงานเฮาก็มาเบิด ทุกคนแหละ เมาเฮียงก็มา เมาเฮียงไปเลาะไต่ตานี่บ่พอหยังทุกคนเลย บ่เห็นมันลงมานะบ่เห็นมันลงเล่น ห้อยมันก็ยังบ่เห็น มันลงแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละบ่เฮียง ไปมันอันพอก่อน แล้วมันมีคนแน่นะอยู่ในหันบ่เฮียงก็พอทีมงานหนึ่งอยู่ในหัน เขาก็กวนหลายทุกคนเลย
ฮะ
สัตว์มันก็ลง มันก็เลยบ่ลงเล่นนะ ตอนนี้เฮามาฮอดทับแล้วมีแต่เฮาสินอนพักผ่อนบัดนี้ทุกคนเลยสบายดีตอนเช้าๆตอนนี้เฮายังอยู่ป่าคือเก่าทุกคนเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแหละเฮาสิอยู่นี่เฮามานอนอยู่นี่2คืนทุกคนเลย เฮามานะ ทำอิฐเฮาก็คิดว่าสิมาใส่แห้วสิมาหางแห้วหั้นแหละ แต่ว่ามามื้อทำอิฐนี่มันค่ำก่อนบ่ได้ใส่ และมื้อที่สองเฮาก็ ไปอันนั้นพาน้องหมาไปเลาะครัวก่อนก็เลยมานก่อนก็เลยบ่ได้ใส่อีกแห้วก็ได้ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเฮาสิเลาะมื้อพู้นแหละทุกคนเอ้ยเฮาสิแล้วก็ ระยะทางที่เฮาเมื่อนี่เฮาสิพาน้องหมานี่เลาะครัวเมื่อเลยนะ แห้วก็จักสิได้ใส่จักบ่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ เฮาเห็นอันนั้นทางมันเที่ยวเฮาจั่งสิใส่เอานะ พอดีแหละเลาะเมื่อพู้น ค่ำๆเลยจั่งสิฮอดบ้านทุกคนเอ้ยเฮาสิเลาะครัวเมื่อเลย ปู้
นี่มัน
โอ้
ก็
ต้มน้ำกาแฟเฮา เอา กดได้ที่แหละเอาวงเลย
ไม่เข้าง่าย
อู้ยังผดอยู่ นี่
ไม่ชื่น
เออ
ชื่อไม่ชื่นบ่อึดมันบ่ได้อีกได้
สองหาก็ได้
ไม่ตีมา มาบน จะได้จะกินชัว
บ่จุ่มนี่ยังบ่สุดหลวดเท่าอีตา
กินกาแฟยามเช้าก่อน
เออข้าวเดียวหอ
จิบเอาบรรยากาศ
เป็นลำดับ
อย่าแข้งเขาก่อน เปลี่ยนเนาะ
เขายังไง บ่จังหนึ่งคนหนึ่งบ่อยาก
ขอดีเฮากินอันนี้ใส่กระบังไม้ไผ่นี่เย็นไวเนาะ
ยินไว้แล้วเว้ย
เย็นไวคักขนาด น้ำร้อนๆเขาเดียวหนึ่ง
เขายังมีใจ
หอมอีกได้
จะได้
หอมกระบังอีก
อย่าแข้งเขาจะแดง จะได้มา
มันหลดเขากันลำๆเนาะตัวนี้สีเข้มๆแน่บัดแจ่วสีส้มๆ
เอามาปั่นข้าวเช้าก่อน ปั่นแล้วก็ เดินทางต่อเฮา กินอันนี้แหละต้มเครื่องในหมูมื้อวาน
หมู่บ้านต่อตุ้มตัวเก่ามัน
เขาก็บ่ได้อุ่น
นี่แหละกินข้าวเย็นเอ็นไง
กินแบบง่ายๆเลย กินข้าวเย็น จำเจ้า เอาไป เอาเรียงแถวกันเข้ามา เอาไป เอาหมอนี่
กินแล้วมีมุกมีใจเด้อ
เอา กินแล้วเป็นมุกเป็นใจได้มีมุกมีใจ
สิย่างงอยงอยน้ำล้างบ่แน่
ง่วย
เอา ไป เอาหมอนี่ ไป กินแล้วเฮ็ดเวียกได้เฮ้ยทำงานได้ หาอีกได้เฮาได้ตัวน้อยโพดตัวแหลบโพดนี่มันบ่พอกันกินแล้วนี่ เอาอีกจักโตจักใด อันนี้คือบังสมหมูป่าเฮานะ เฮาสิฟักแล้วก็คั้นเฮ็ดสมนะเฮาสิ เอาไว้ใส่นี่เก็บไว้ใส่กระบังนี่ เอาพร้อมบ่บาดนี้เด็กๆเฮา คันพร้อมแล้วได้เอาได้ลุยได้บาดนี้ ไปบาดนี้ เฮาสิแบ่งกันไปทุกคนนะ
เฮ้ก็ไปเว้ย
ทีมงานเฮาอีก 2คนเฮาสิให้ย่างทางโคกไปพุ่นแหละโอ้ ส่วนบ่เฮียงนี่สิเอาเหือไป
เช้าก็ขีด
สิไปทางน้ำนะผู้ไปพอกันอยู่ผู้ อยู่บอนเทิงพุ่นแหละ
แล้ว
เอา เบิ่งต่อหน่อยเด้อ เบิ่งค้อนแน่วะ
น้ำมาได้ ติดของขาด อยู่เพื่อนมันจะลงเด่น
นี่แหละพอมือนะ
ไม่ใช่ไม่มีหรอก
นี่นะปลามันปลา
อันนี้
นี่น่ะมองวซอง มันนั่น ป่าหญ้านั่นนี่มันสูงแห้งจนแนมบ่อยากเห็น
ก็คืออยู่ส่วนกลางเหรอ
คันคือพออยู่เบื้องนี่เอาโก้ย
ต้นแทนต้น
โอ้อ่อนซ่อนไม้ใหญ่เด้เนาะ โอ้
สองลำเทิงลำงาม
มีแต่ไม้ย่างบ่ได้
สองสามลำ
อากาศหนาวอีหลีเนาะ เบิ่งอายน้ำมันขึ้นพอ อันนี้บ่แม่นเซนวนได้ทุกคนเลย เอาเป็นอันนั้นห้วยอยู่หลังภูอยู่เทิงหลังภูนะสาขาของเซนวนนั่นแหละ นี่ บ่เฮียงเลาะไต่ตามเมื่อคืนนี่ก็เลาะขึ้นมาตามนี่แหละทุกคนเลย เลาะเงี่ยงขึ้นมานี่เลย ตามนี่แหละ
กูผมนั่นเนาะ
เขามาดึงหวายเขามาหาหวายเบิ่งผักน้ำพู ผักน้ำจนบ่มีบ่อนปง อันนี้ มีแต่อันนั้นกวางได้กินทุกคน เบิ่งผักน้ำนี่มีแต่ตอเฮ็ดกากฉาก มีแต่กวางได้ลงมากินพู
ทำ
นี่ โอ้ หมูป่าก็ลงมาดุดมาเล่นแถวนี้หลาย นี่ ฟังเบื้องหน้าอีกนี่ เบิ่งนี่ทุกคนมีแต่อันนั้นเลย มีแต่ห้อยหมูดุดหมูลงมาดุดแถวนี้ แถวหิมน้ำ โอ้มีฟังนะก็หลาย แล้วตัวนี้นี่ห้อยกวางเลยทุกคนนี่ นี่ ตัวนี้นี่เป็นห้อยของกวางตัวนี้ นี่มันสีใหญ่แล้วนะนี่ นี่ นี่มันเที่ยวนะนี่ นี่ มันมาหาเลาะกินผักน้ำนั่นแหละกินหญ้าอ่อนกินหยังนะแถวหิมตะฝั่งนี่ เพราะว่าผักนี่หลายมันมีผักน้ำแล้วก็ผักกูด นี่ กวางมันหาเลาะกินยามหนาวๆนี่ มันแห้งมักลงทุกคนเลย นี่ ตัวนี้นี่เป็นห้อยหมูนี่ตัวนี้เป็นห้อยหมูตัวที่มันมาดุดนี่แหละนี่ ตัวนี้เป็นห้อยกวางนี่ถ้าสังเกตนี่ใหญ่เลยนะนี่ นี่ป่าบ้านเฮานี่ก็ยังถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์หลายได้ทุกคน เพราะว่าหมูป่านี่ก็หลาย และก็สัตว์อันน่ะประเภทกวางเป็นฟานนี่ก็หลายยังมีพอได้เบิ่งได้เห็นอยู่นะทุกคนเลย
อยู่โคตรผู้ใด
เออ
ออกมาแต่อี
กูก็อยู่ข้างเบื้องนะ
มันไล่หมูบ่
ตะไลหมู
มันไล่หมู แม่มันก็แล่นตาม
มันเลาะเล่น
หิมละหังเลย
หินทางกูพัดยืนลัดเป็นสิแล่นเขาตุ้ง
ตอนทำอิฐหาใด
เออ
หมูสองตัว
กูว่ามันเห่าพวกอัน
ได้จำบ่ทันซะ
ครับ
เว้าเรื่องท่านนั่นท่านมันเข้าบ่ได้ฉลามหก
เขายิ่งบ่ได้ท่านแล้วอ้อมไว้แล้ว มันสิลามหก
ข่อยก็ชื่อจังซี่นี่
อันนั้นแหละกับสองคน
คือ
มันโหกแห้งแม่นบ่
มีโอกาส
หกโอ้ย
โอ้ยไปบ่ได้
ซองไปซ่อ
กือ มันชูกับหมาหันข่อยก็บ่จักทางเข้า
อาโก
แต่แม่นเฮานี่สิค้านแล้วนะเฮานี่พอปานนั้นแหละ
ย
โอ้ยคาดกันคือเว้าถามน้าบ่าวดิ
<laughs>
น้าบ่าวก็อยู่จังซี่นี่มันเลาะไปตามหิมละหังเลย แล้วเบิ่งมันเฮ็ดกือมันสู่ประมาณ 3-4 นาที
โอ้
พุ่นน่ะ
ยสิปานนั้นแหละเข้าถึงแล้วฮะ
โอ้
กระถึงแล้วเขามันหักฆ่าหกเขาหา
มันบ่ได้ใกล้ป้านี่ป้าต้นไม้นี่หาต่างแต่ว่าเขาบ่ได้เดียว
อาโก ย พวกข้อยก็ได้ยินอยู่เสียงหมาเห่าหั่นโอ้ยจักมันเห่าอิหยังจักมันเห่าคนจักมันเห่าอิหยังของคนนอนอยู่หั่น
ชุดท้ายหันชุดท้ายมาแม่ตัวนี้เห่า
โอ้ยอันนี้เฮามาการไป้ท่ามัน
โอ ชุดท้ายหันมันเห่าแต่หมูหันไปแล้ว
เฮากินซื่อ
บ่
หมูหันช่องโตนอนในฉลา
หัดเทิกใหญ่หันเห่าตะมิด
เออมันกับดากับ
เฮาไปอยู่พุ้น
ตำอิดโลด
ได้อะไร
เออ
อาโก
มันก็แล่นตามหิมละหังไป
ของเฮาทนบ่ได้แล้วเฮาขึ้นไปบาดนี่
กือ แล้วเบิ่งมันสู่กือตัวเองโปดถง
ก็มัน ย่านว่ามันลอยน้ำเข้ามาภาคเมืองนี้
ตัวหนึ่งออกพูดโหลด ยังตัวหนึ่งกือ
ไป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 
มาท่านเนาะไปต่อไปต่อ
ไป
ลังเทือมันไล่ให้อีก
ข้างหน้าพุ่นแหละทันบาดนี้
ไป
เบิ่ง
ทีมงานเฮาเพิ่นพามาย่างเลาะทางโคก มาลาดกันอยู่บ่อนนี้อยู่หัวแกงนี่ทุกคนนะ มามันไล่หมู่ บ่ทันซ้ำ มันบ่ครบทีมเนาะ มันหกบ่นะพาน
หก เอาบ่ได้เลย
อย่ามันไป พุ่นแหละ ไปใหม่พู
ไปใช้
บางทีมันไล่ให้ก็มีทุกคนเลย
ทางรถ
เอาเร็ว ฮั่น มาเอาเลย ทางไหนล่ะ เอาเร็วเอาเร็ว มาเอาเร็วทุกคน มาไล่หมูอีกแล้วทุกคน มาไล่หมูอีกแล้ว โอ้มันเอาอยู่พูนทุกคน มันเอาอยู่นะ ผ่านเอาลัดคนละสนทุกคนเลยทีมงานเอาลัดไปเบื้องนะ เอายังมาลัดตรงนี้ ทางไหน ฮะ ฮะ ไปทางไหน ไปพุ่นบ่ เอ้า
ต่างพวกมัน
ไปจะได้น่ะผ่าน
โอ้
ฮะ
มันใกล้นาหันชันกำก็ลบ ปิดโลด
โอ้
บ่มีหมาตัวไรเลยนะแล่นน้ำกลนมันนะ
ส่วนบ่ทันบ่
ใกล้มาทันหันมันไว้
มันไว้ยิงบ่ทันแมันบ่
บ้านนี่หนึ่ง
อากู
หมาหันยังอยู่ในหันฉะนั้น
มันหกแน่นะ
ทางคอยหันเป็นต่างแต่ว่ามันไว้เกินมันแล่น
เลยยิงบ่ทัน
โอ้ย
แต่มันโอ
สีนายพลาดลอยก็ยังบ่ทัน <laughs> มันไป
้
บ่มีหมาตัวใดเลยแล่นน้ำกลน
โอ้
ข้านเข้าไปว่าจะได้ขับ
จะเป็นนายเด้เนาะ
มาตัวเด็กก็แง่งแง่งแง่งอยู่ป่วนหมู่ตลอด
เฮิงเติบมันเห่าฮะที่จริง
โอ้บ่เฮิงจังได
บานี้โอ
น่ะบ่าวข้านเขามันจังได้ออก
้ย
ข้านเข้า
คันสามันบ่ทันออก คันสาคอยบ่ทันถ้าว่ามันเห่าเลยมันแล่นออก
เข้าไปแล้ว มันค่าขี้ต้มเล่น ในฉันยงอันนะฮะ ช่องหาบ่เห็นข้าวหนึ่งมาไหลปุด
เอ้ย นี่
พวกหามมองพวก โอ้ยเตะกระชอก
สิได้เนาะนะพานเนาะ สองเทื่อแล้วมาเฮาไล่แต่เช้ามานี่ทุกคนเลย ทีมงานเฮาเพิ่นยิงนำบ่ทันซื่อๆแล่นใกล้ปุดโลด <laughs> เอิ้นเอาเอิ้นเอาฮะ
ธรรมดาแล่นน้ำพ้น
ยังบ่ทันมาได้ตัวไหลฮะ
ยัง
เอิ้นเอา
ไป มาแต่บักขอดบ่นี่
ทองเหลือง
ลาย
ตัวที่มันไล่เก่งๆแท้ๆเนี่ยมันยังบ่ทันมาได้ทุกคน แต่ละเทื่อที่มันไล่มันอันนั้นมาน้ำก้นหมูหมา
ลาย
ตัวที่เฮาได้เมื่อวานนี่เฮาก็ได้อยู่ในนี่แหละทุกคนได้ในบริเวณแถวนี้ใกล้ๆกันนี่แหละเฮามาไล่อีกเทื่อที่สองนะเพราะว่าเฮาสิไล่เลาะเมื่อเลย แต่มันมาพ้ออยู่หม้องเก่านี่ มันมาพ้ออยู่หม้องเก่าสงสัยหมู่ตัวเก่าแหละทุกคนนะ ห่างจากนี่บ่พอเท่าใดนะบ่เกินประมาณ100เมตร200เมตรนะเฮาได้นี่เฮาได้บ่อนนี่ชื่อนี่เลยทุกคนเลย อยู่ในป่าบักจองนี่แหละ นี่ มองนี่มันเป็นดงใหญ่ดงบักจองทุกคนเลยป่าบักจองนี่ เห็นต้นน้อยๆแน่ๆนี่แม่นเบิดแล้วมีแต่ต้นบักจอง นี่ หมากสำรองแหละทุกคนลูกสำรองนะอันนี้คือต้นน้อยมันเบี้ยน้อยมันนะนี่อันนี้คืออันน่ะต้นหมากจองทุกคนหรือว่าลูกสำรองนี่ต้นลูกสำรองนะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนี่ผู้ต้นใหญ่มันผู้ หลายต้นใหญ่ต้นที่มันอันนั้นออกผลแล้วนี่ก็แห้งหลายทุกคนเลย ผู้ แท้นี่เอาไปไหนนี่แห้งหลายเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีนี่บ่เฮียงได้เคยมาเก็บทุกคนเลยเคยมาเก็บเคยมาขึ้นมาสั่นเอานะ นี่ต้นหมากสำรองแต่ว่า ยามเดือนนี้ยังบ่ทันเป็นเทื่อ ฤดูเดือนหาทุกคน ลูกสำรองเป็นหมากจองเป็นนะเอาสิมาเก็บให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงนี่ต้นนี้แห้งใหญ่ทุกคนเลยต้นตัวนี้นี่มันออกผลแล้วนะต้นตัวที่มันเป็นผลแล้วทุกคน บ่เฮียงเคยมาเก็บอยู่นี่ต้นตัวนี้ บ่เฮียงมาเก็บอยู่ลูกมันนะ โอ้เข้าไปในนี่ก็แห้งหลายมีแต่ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกคนเลย นี่โดยเฉพาะต้นน่ะก็ใหญ่ทุกคนอันนี้ เอาพอเบาะแซเลยทุกคน เบิ่งห้อยตีนป้า ทุกคน ใหญ่อีหลี อันนี้ห้อยหมูป่านะ ห้อยหมูถอกทุกคนเลย ป้าตัวช้ำตีนกวางเลยนะช้ำห้อยกวางเลย นี่มันไปนี่ทุกคนไม่ไหม้นะ นี่ สงสัยเมื่อคืนนี่มันมานี่ลัดหงลัดแจ้งทุกคนเลย มันมามันมาดุดในนี้นี่ นี่มันมาดุดในนี้นี่ นี่ เมื่อคืนนี่นี่หรือว่าวางเช้านี่แหละทุกคนเลยนี่มันมานี่ นี่ มันก็น่าจะมุ่งหน้าขึ้นไปรอนนี่เลยนะนี่ เฮาสิพามาเลาะขัวขึ้นไปเลยนะ ถ้าว่ามันหลายโตนี่ก็คือสิทันทุกคนมันไปบ่ไกลดอก ไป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  เออ ไป บ่าว Hieng สิพาทุกคนมาหูจักกับอันน่ะสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งทุกคนเลย อันนี้คือสมุนไพร ที่ปิ่นปัวหรือว่าอันนั้นรักษา บาดแผลทุกคนเลยบาดแผลหรือว่าไผไหม้น้ำร้อนลวกนะอันนี้บ่าว Hieng เอิ้นฮ้องชื่อว่าผักสมิกดานทุกคนเลย ผักสมิกดานก็บ่ฮู้คือกันทุกคนที่หลายๆคนหรือว่าต่างถิ่นเพิ่นสิเอิ้นว่าแนวใด นะผักสมิกดานนี่มันจะเกิดอยู่กับ ด่านทุกคนแถวบ่อนใดที่มันเป็นด่านแหละเป็นหินมันจะมาเกิดเป็นพุ่มหรือว่าเป็นต้น น้อยต้นใหญ่นี่ นี่ก็แม่นทุกคนเลยมีลายนะนี่ นี่ นี่ แม่นเบิดแหละลักษณะของใบมันนี่สิเป็น นี่เป็นรังเกี่ยงๆเนี่ยนี่ทุกคนเลยพื้นท้องจะเป็นอันนะ สีเนี่ยนี่เป็นสีขี้เถ้าเป็นสีเนี่ยนี่ทุกคนสีเถ้านะ นี่ทุกๆการเดินทางหรือว่าการมาป่าแต่ละเทื่อนี่นะทุกคน สิ่งที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่สุดนี่ก็คือ ความเจ็บปวดทุกคนบ่ว่าสิ ความเป็นความเจ็บปวดทางอันน่ะน้ำก็ไม้ขีดอิหยังก็ตามแต่นะทุกคนที่มันสร้างบาดแผลให้โตกับโตเฮาเองนะ และเฮาสิใช้สมุนไพรตัวนี้แหละทุกคนรักษามันนะคือเฮาวิธีการใช้นี่ เฮาจะเด็ดเอาใบมันมาจังซี่ทุกคนประมาณ3ใบหรือว่า4ใบก็ได้นะเฮาสิเอามาหยำทุกคน หยำมุนๆแล้วก็เอามาแปะนี่ เอามาแปะเอามาบริเวณบาดแผลที่เฮาเจ็บนะทุกคนนี่ บ่อนใดที่เฮาเจ็บนี่เฮาแปะใส่บ่อนนั้นบ่ว่า บาดแผลน้อยหรือว่าบาดแผลใหญ่ก็ตามทุกคนเอ้ย ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนี่แฮ่งเซาไวทุกคนเอ้ยเฮาสิเอามาตำมุนๆถ้าว่าเฮาอยู่บ้านนะเอามาตำมุนๆแล้วเฮาทาทุกคนนะเป็นน้ำร้อนลวกบ่หรือว่าไฟไหม้นะเซาไวทุกคนประเภท น้ำร้อนลวกนี่ เฮาทานี่บ่เกิน3วันทุกคนเอ้ย บ่เกิน3วันนี้ ก็ บาดแผลของเฮานี่สิเริ่มหายดีทุกคนเอ้ยสิเริ่มหายดีไปนะ อันนี้บ่าว Hieng มาแต่ละเทื่อนี่บ่าว Hieng ใช้ตลอดทุกคนเอ้ยบ่าว Hieng มาป่าแต่ละเทื่อเพราะว่า บ่าว Hieng นี่ก็เป็นนักผจญภัยคือกันทุกคนฉะนั้นแหละบ่าว Hieng ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้คือกัน ที่สิอันนั้นสิเจ็บปวดทุกคนนะหรือว่าเป็นมีบาดแผลนะถ้าว่าทุกคนเห็นอยู่ป่าหรือว่าอยู่ไสก็ให้ทุกคนจื่อไว้ทุกคนอันนี้มันสำคัญนะตอนนี้เฮามอๆใกล้สิฮอดบ้านแล้วทุกคนฮอดหลังภูแล้วนะ บ่าว Hieng สิกลับบ้านก่อนแหละบ้านนี้ทุกคนเอ้ย อ่ะทุกคน ส่ำนี้แหละ บ่าว Hieng สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมบ่าว Hieng นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน พ้อกันโอกาสหน้าทุกคน บ๊ายบาย